เป็นกระแสข่าวที่ถูกพูดถึงมากมายในโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ หลังจากที่แม่หมูพิมพกา คุณแม่ของนายณภัทรได้บล็อกไอจีลูกชายและแฟนสาวอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนก จนทำให้ชาวเน็ตโยงไปถึงความรักของทั้งคู่ค่ะ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้แล้วจ้า โดยได้เผยว่าตอนนี้ทางเธอโอเค เธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแม่หมู และรับรู้ถึงปัญหามาสักพักแล้ว ค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างค่ะ และเมื่อถูกถามว่าได้คุยกับนายบ้างไหมสาวใบเฟิร์นก็ตอบค่ะว่า ที่ผ่านมาก็ได้คุยกันและ support กันในระยะที่ทำได้ค่ะ รวมถึงเป็นห่วงในตัวนายและคุณแม่ด้วย สาวใบเฟิร์นยังได้เผยอีกค่ะว่า ก่อนเกิดเรื่องตนก็ได้คุยกับแม่หมูมาตลอดค่ะ เข้าไปหาไปทานข้าวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และตั้งแต่เกิดเรื่องก็ได้เข้าไปหาเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้เจอกันค่ะ ส่วนเรื่องที่แม่หมูโกรธเพราะว่านายติดแฟนใบเฟิร์นก็ตอบค่ะว่า ไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ ส่วนมากก็ติดงานทั้งคู่ ต่างคนต่างทำงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เจอกันนับชั่วโมงได้ ส่วนตัวตนคิดว่านายลำดับความสำคัญได้ และเธอรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่จริงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง เป็นเพื่อนกันมานานก็เห็นชีวิตกันมานานค่ะ เป็นความเข้าใจมากกว่า และเมื่อถูกถามว่าที่กระแสข่าวไม่กระทบจิตใจ เพราะใบเฟิร์นเข้มแข็งมาก เจ้าตัวก็ตอบว่าใช่ค่ะ เพราะทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเธอก็รู้สึกว่าคนรอบตัวสำคัญที่สุดค่ะ วันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจ ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้โอเคมากๆ แล้วก็ยิ่งอยากอยู่ข้างๆกันค่ะ เมื่อถูกถามถึงประเด็นคอมเมนต์ให้ใบเฟิร์นหนีไป ให้นายปล่อยใบไป ใบเฟิร์นก็ตอบแล้วค่ะว่า ตนเข้าใจมันคือความเป็นห่วงอีกรูปแบบหนึ่งและตอนนี้สาวใบเฟิร์นก็เชื่อค่ะว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้ว และตนก็ไม่ได้ซีเรียสกับคอมเมนต์ค่ะ วันนี้เข้าใจและมองเห็นมุมมองของแต่ละคน และดราม่าดังกล่าวก็ไม่ได้กระทบอะไรกับความสัมพันธ์ของหนุ่มนายกับสาวใบเฟิร์นเลยค่ะ